นะครับ ส่งการบ้านส่งงานนิดนึงนะครับ กล่อง Honda Accord นะครับ K24A ส่งมาคืออาการกล่องหลับนะครับ ดับเลย สตาร์ทไม่ติดนะครับ ไฟไม่เข้ากล่อง แล้วก็มีการช็อตในวงจรมีโหลดด้วยนะครับ แล้วกล่องนี้ก็อาการมาก็คือโดนน้ำมา น้ำแอร์หยดใส่ นะฮะ ตอนนี้เราก็ทำการซ่อมเสร็จแล้ว ก็จะมาเช็คดูว่าปลุกตื่นแล้วนะครับ เริ่มต้นก็ เช็คจากเริ่มต้นแล้วก็เช็คไฟ 5 โวลต์มาหรือยังนะครับ ไฟ 5 โวลต์นะฮะ ดูที่ เดี๋ยวเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเราขอเอามิเตอร์แป๊บหนึ่งนะครับ มิเตอร์ให้ดูวัดไฟ 5 โวลต์ด้วย ดูนะครับ นะครับเดี๋ยววัดไฟให้ดูก่อนนะฮะว่า 5 โวลต์มาแล้ว นะเริ่มต้นนะครับ เช็คไฟ 5 โวลต์ ครับ 5 โวลต์มาแล้วครับ สตาร์ทนะครับ ไฟ 5 โวลต์ 12 โวลต์เข้าตามปกตินะครับ 9 โวลต์มาแล้วนะครับ ไฟมาแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูสัญญาณนาฬิกาของ CPU ว่า CPU ทำงานหรือยัง ตื่นหรือยัง นะครับ แล้วก็เช็คการสื่อสารระหว่างชิป ของ CPU เริ่มดูสัญญาณนาฬิกาก่อนนะครับ นาฬิกาเราก็จะวัดที่คริสตัลตัวนี้เลยนะครับ อยู่ตรงนี้เลย นะครับปึ๊บมาแล้วครับ ออกนะครับ สัญญาณ clock มาแล้วนะครับ 10 เมก นะครับ ความแรงอยู่ที่ 200 ประมาณ 214 มิลลิโวลต์นะครับ อันนี้คือต้องนี้เราต้องวัดเป็น AC นะครับ วัด clock นะครับไม่เป็น DC มันจะไม่ออกนะครับ โอเค หลังจากนั้น เดี๋ยวเราจะปรับไปเป็น DC นะครับ แล้วก็ เพิ่มค่าแรงช่องละ1โวลต์ แล้วก็ไปรอไปที่ 50 millisec นะครับ ในการวัด พวกข้อมูลนะครับ สัญญาณข้อมูลเนี่ยให้ตั้งมาที่ 1 โวลต์กับ 50 millisec เป็น DC นะครับ เราจะมาเช็คการสื่อสารระหว่าง CPU มันทำงานหรือยังนะครับ เดี๋ยวขอเพิ่มอีกนิดนึงนะฮะ ทำเป็น2โวลต์แล้วกันเห็นไหมฮะ CPU ตื่นแล้วนะครับ CPU คุยแล้วนะครับ เริ่มสื่อสารแล้ว นะครับ นี่พาวที่ CPU สื่อสารกันนะครับ นะมาแล้วนะฮะ CPU ตื่นแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูสัญญาณของ การสื่อสารระหว่าง CPU กับแฟลชข้อมูลนะครับ มาเรียบร้อยนะครับ มา clock ไปแล้วนะครับ low clock high clock low clock นะครับ มาแล้วนะครับ นะครับ ตื่นแล้วนะครับ กล่องตื่นเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเราก็ไปคุย CPU มันคุยกันแล้ว นะครับ มีเช็คกับชิปไดรฟ์ส่วนอื่นนะครับ ให้ดูว่าโอเค CPU ทำงานปกติส่งข้อมูลคำสั่งขึ้นมาแล้ว นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย กล่อง Honda Accord ปาวานนะครับ 2003 พื้นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ท้าจะทำส่งกลับให้เจ้าของ นะฮะท่านใดสนใจอยากเรียนซ่อมกล่อง ECU ก็เดี๋ยวทักเข้ามาทาง Line ID ได้นะครับอาจารย์มีคอร์สสอนอยู่ เครื่องมือเราก็ใช้แค่กล่อง Component Tester กับ Scope เป็นหลักนะฮะ แล้วก็มี ตัว PD60 นะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้ จบแค่นี้นะฮะว่า วันที่ดูว่า เวลาที่เราซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยกล่องจะดูตื่นไม่ตื่นเนี่ยไม่ใช่แค่วัดไฟอย่างเดียวเราก็ต้องวัดสัญญาณว่ามัน CPU มันคุยหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ว่าถ้าโปรแกรมมันเสียหายการคุยจะไม่มีมันจะเงียบมันมีแต่ไฟก็ไม่ได้นะครับ ตอนนี้กล่องตื่นเรียบร้อย การกินกระแสก็ปกตินะครับ นะการกินกระแสของกล่องก็อยู่ที่ นะครับ นะ 0.27 นะครับ 0.27 นะครับนะปกตินะครับ กินกล่องรุ่นนี้ประมาณเกินทำงานก็อยู่ประมาณ 0.3 300 มี 300 นะ ประมาณ270ถึง310 มิลลิแอมนะครับ 0.27 ก็คือ 310 มิลลิแอม เนี่ย ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านใด แฟนๆทั้งหลายก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจเรียนก็เดี๋ยวอาจารย์ได้ทิ้งไลน์ ID ไว้ที่ ใต้คลิปชื่อคลิปนะครับ นะฮะ วันนี้จะส่งกลับไปหาเจ้าของเขาแล้วนะครับบรรดาจอดหมดจอดรอจอดนิ่งๆ ไม่ได้วิ่งมานานแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับทุกคนที่ ติดตามดูจนจบคลิปนะครับวันนี้คลิปสั้นๆไม่ได้ยาวมากเป็นการส่งการบ้านให้ดูนะครับ ว่าเรียนอาจารย์มันซ่อมได้อยู่แล้วนะครับ วันนี้กล่องจากกล่องหลับก็ฟื้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ บอร์ดตัวนี้ก็โดน น้ำกัดไป 5-6 จุดนะครับ ต้องทำพิมพ์ใหม่ต้องเดินลายใหม่อะไรหมดเลย นะครับ ก็ทำจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากๆครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นทุกครั้งที่อาจารย์ไลค์จะได้ไม่พลาดนะครับ ขอบคุณครับ